แสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างกิ่งซางเล็กต่อหลักสองนะครับจะปะทะก้องธรณีสอสมหมายครับชกกันเป็นคู่เอกสัปดาห์ที่6นะครับศึก ONE LUMPINEE ครับมาดูกันเลยครับกิ่งซางเล็กฝ่ายแดงนะครับ จากประโคนชัยบุรีรัมย์ครับส่วนก้องธรณีจากพระนครศรีอยุธยานะครับ อำเภอเมืองครับ เมืองมวยนะครับกิ่งซางเล็ก ประโคนชัยนี่ถ้าอดีตก็ต้อง3กอครับเตะซ้ายหนักแรงนะครับ ถ้าปัจจุบันก็ต้องพวกซุปเปอร์เล็กนะครับขยับเข้าหากิ่งซางเล็ก สับล่างมาครับก้องธรณีชกกันที่พิกัดฟลายเวทนะครับหรือ135ปอนด์นะครับ สับล่างนะครับเป็นนักมวยที่เตะซ้ายแรงมากครับกิ่งซางเล็ก การันตีโดยเทรนเนอร์เกนะครับตั้งแต่จับเป้ามาครับเทรนเนอร์เกบอกว่ากิ่งซางเล็กคนนี้ครับเตะหนักสุดครับ ซ้ายนี่ซ้ายธรรมชาติครับ ขยับเข้าหาฟอร์มล่าสุดของกิ่งซางเล็กนะครับก็เพิ่งน็อก ยอดกฤษดามาครับชนะแตกนะครับสับล่างมาครับ สับล่างมาครับดูครับเล่นขาลากก่อนเลยนะครับ แข้งขวามา ก้องธรณี เบียดเข้าหาครับส่วนก้องธรณีนะครับฟอร์มหลังก็ชนะเพชรทองหล่อโจนูโวมาได้ครับ เป็นดีกรีแชมป์เวทีมาตรฐานนะครับ3เส้น2รุ่นครับราชดำเนิน2นะครับ ประเทศไทย1ครับก้องธรณีสับล่างนะครับ เบียดเข้าหาครับส่วนกิ่งซางเล็กนี่อดีตไอแอดเทวดานะครับไอแอดเบอร์1ของประเทศไทยครับเป็นมวยเด็กที่ค่าตัวแพงที่สุดนะครับ13ย่าง14นะครับปาไปค่าตัวแสนกว่าแล้วไม่มีอีกแล้วแข้งซ้ายสับไปครับกิ่งซางเล็กมาแล้วครับ ซ้ายคืนมาครับจับขาแล้วต่อยหมัดแล้วสับล่างนะครับดูครับเล่นกันหนักๆเลยนะครับ เบียดเข้าหาครับก่อนชกก็บอกว่าจะไม่ถอยแม้แต่ก้าวเดียวครับหมัดชุดไปครับแล้วสับล่างของกิ่งซางเล็ก มาแล้วครับเจ้าเกอร์ชื่อเล่นชื่อเกอร์นะครับแข้งซ้ายวางไปครับ เก็บได้ครับ ขยับเข้าหา เป็นดีกรีแชมป์135ปอนด์อ้อมน้อยนะครับแข้งซ้ายของก้องธรณีบวกหมัดกันหมัดบล็อกได้ครับดีนะครับยังติดบล็อกอยู่ หมัดของกิ่งซางเล็กครับ เคยชนะตะวันฉายมาด้วยนะครับสมัยเป็น เด็กๆครับ เดิมพันกัน600,000นะครับ ตะวันฉายตอนนั้นก็เป็นไอแอดภาคตะวันออกครับส่วนกิ่งซางเล็กนี่ไอแอดเบอร์1ของประเทศครับ ขยับหมัดมาครับกิ่งซางเล็กก็สับล่างเตะขาต่อยหมัดแล้วขยับเข้าหากิ่งซางเล็ก ต่อก็คมนะครับส่วนก้องธรณีก็ฝีมือครับแต่อาวุธนี่ครบเครื่องนะครับ อาวุธนี่ออกได้ครบเครื่องเลยครับก้องธรณีมาดูกันต่อยกที่2ครับมวยคู่นี้นี่จบลงในยกนี้นะครับกระแทกยับนำไปครับกิ่งซางเล็ก ขยับเข้าหาสับล่างของกิ่งซางเล็กครับ เดินเตะขานะครับแข้งขวามา ดูว่าเปลี่ยนการแล้วนะครับก้องธรณีปกติเป็นมวยซ้ายครับ แต่นี่ยื่นมวยขวาโดนเตะขาเจ็บหรือเปล่าครับก้องธรณี ขยับเข้าหาแข้งขวาของก้องธรณีครับ หรือจะใช้หมัดฮุกซ้ายหน้าครับเปลี่ยนแผนมาหรือเปล่าครับสับล่างครับสับล่างไปยังไงครับหมัดแล้วสับล่างไปครับ กรรมการต้องนับนะครับ วัชรินทร์รัชนิพนธ์นะครับกรรมการยอดเยี่ยมนะครับ กรรมการไทยคนเดียวใน ONE LUMPINEE ครับโดนนับ8ไปครับก้องธรณีถีบหน้าไปครับขยับเข้าหาครับหมัดฮุกซ้ายไปครับร่วงไปแล้วครับกิ่งซางเล็ก โดนหมัดนะครับแต่กรรมการยังไม่นับครับ เบียดเข้าหาแข้งขวาก้องธรณีเปลี่ยนการ์ดด้วยนะครับแข้งขวาไปครับสับล่างคืนมาบวกหมัดซ้ายไปครับก้องธรณีเรียบร้อยครับ ก็ไม่ไหวนะครับไม่เหลือครับโดนหมัดฮุกซ้ายนะครับหมัดหน้า โดนเตะขาเจ็บนี่ยืนแทบไม่อยู่นะครับแต่สุดท้ายพลิกมาน็อกได้นะครับด้วยหมัดฮุกซ้ายครับ เดี๋ยวมารอชมจังหวะภาพช้า มาดูจังหวะนี้ครับเบียดเข้าหาแข้งขวานำไปสับล่างขึ้นมาโดนเตะมีอาการนะครับแต่เจอฮุกซ้ายร่วงลงไปครับ หมัดฮุกซ้ายเป็นหมัดที่ถนัดนะครับ แต่เอาไปอยู่หมัดหน้าครับก็ฮุกซ้ายชนะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ